หนึ่งวิธีคิดที่ทุกคนต้องมีถ้าอยากสอบติดก็ถ้าย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 3-4 ปีที่แล้วเนี่ยเป็นปีที่พี่เริ่มเปิดเพจใหม่ๆแล้วเราก็มีความรู้สึกที่ว่าเราเองเก่งแล้วเพราะว่าเนื่องจากมีน้องมาติดตามเยอะมากดไลค์คลิปเยอะพอเราคิดว่าตัวเองเก่งแล้วตัวเองรู้แล้วเนี่ยกลายเป็นว่าพี่ปิดลับทุกเทคนิคไม่ว่าอาจารย์จะมาสอนเทคนิคลัดสูตรลัดใหม่ๆเนี่ยรุ่นพี่ติวเตอร์มาสอนหรือแม้แต่น้องที่เรียนด้วยกันเองมาแนะนำว่าวิธีนี้ไวกว่าวิธีนี้ดีกว่าไม่ฟัง เพราะว่าเรามีความคิดเหมือนแบบมันมีกำแพงกั้นเนาะว่าแบบเราเองเก่งแล้วเราเองรู้แล้วเนี่ยแล้วพี่ก็เลยคิดไปอีกว่าเฮ้ยถ้าเราไปสอบแพทหนึ่งกับสอบสามัญพร้อมน้องเนี่ยน่าจะได้คะแนนเยอะแน่นอนมันก็เลยส่งผลให้พี่ไปลองสอบจริงๆจำไม่ได้ว่าเป็นปี 60 หรือปี 61 เป็นปีที่เริ่มสอบเป็นสอนเป็นปีแรกแล้วก็ไปสอบเลยผลปรากฏว่าจาก 300 พี่ได้ 170 ซึ่งถ้าเทียบกับติวเตอร์ด้วยกันเองคือน้อยมากพี่เป็นคนสอนอะน้อยมากมันก็เลยเลิกล้มความคิดที่ว่าตัวเองเก่งแล้วตัวเองรู้แล้วเนี่ยเลิกล้มเลย พอเราเลิกล้มความคิดนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าพอเราคิดว่าตัวเองยังไม่เก่งตัวเองยังไม่รู้เนี่ยมันก็เลยส่งผลให้พี่เปิดรับทุกสิ่งทุกอย่าง ว่าเฮ้ยอันนี้เหรอเป็นวิธีใหม่เหรอเฮ้ยมีเรื่องนี้ด้วยเหรอมีสูตรนี้ด้วยเหรอมีวิธีนี้เหรอคือกลายเป็นว่าเราพร้อมที่จะรับทุกๆความรู้มันก็เลยส่งผลให้พี่ไปลองสอบในปี 64 พร้อมเด็ก 64 นะพี่ได้ 213 ก็ได้เพิ่มขึ้นมานิดนึงแต่ก็ยังไม่ได้บอกว่าตัวเองเก่งนะแต่ก็เอาประสบการณ์เนี่ยมาบอกน้องว่าเฮ้ย น้องไอ้วิธีคิดที่แบบตัวเองยังไม่เก่งตัวเองไม่รู้เนี่ยมันทำให้เราเปิดรับความรู้ใหม่ๆแล้วมันทำให้ตัวเราพัฒนาขึ้นวันละนิดวันละนิดวันละนิดซึ่งวิธีคิดแบบนี้เนี่ย มันจะทำให้น้องเก่งขึ้นในทุกๆวันเก่งขึ้นในทุกวันแล้วมันจะส่งผลให้น้องสอบติด อย่างแน่นอนครับก็ไว้ฝากความรู้ดีๆในคลิปนี้ด้วยไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ